ตุ้ยเน่มันขี้สงสัยป่ะ
เร็ว
เออนี่เดี๋ยวสงสัยเยอะที่เขินนะเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ตายไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยเพนมาสัตว์กูไปละ
อย่าไปกลัวเนี่ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเพนโง่ไอ้สัตว์เนี่ยเออมันโง่มาดิมาดิสัตว์
ใช่เหรอวะ อ่ะมึงสโลมเลยดิมึงสโลมเลยดิ
อันนั้นนั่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 นไล่มนไล่หาพ่อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยเขาย้ำบนกันใหญ่เลยวะ
ไอ้ไอ้กูมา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 
เน่เน่เน่มันดันลึกอีกแล้ว
ดิไปดิไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้เพนได้เพนได้
กูล่อเพนตรงนี้ก่อน ไอ้เหี้ยอันติไปแล้วไอ้สัตว์
ไปช่วย
ไอ
แป๊บ
มันแล้วไป
เบสมึงจะไปตามมัน
นึงกูมา
ช่วยมันแล้ว
ทำเหี้ยอะไรเบสมึงก็มาเอามาลอดดิเบส
กูมากูมากูมาเล่นตัวนี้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 
เบสมาลอดเบสมาลอดเบสมาลอดฮัลโหล
ตัวตัวนี้หวานเจี๊ยบเลย
เออ ไอ้เหี้ยตัวนี้มันคือน้ำตาลปี๊บเหรอ ไอเร็วนี่เวฟคีฟนี่นี่นี่ข้างๆเวฟข้างอยู่ไอ้นี่อย่าสงสัยเยอะได้ปะกูนี่
อ่ะ
เริ่มจะคาใจกับมึงกัน <laughs> สงสัยเยอะจริงไหมไอ้สัตว์
กูสงสัยอะไรวะกูแค่หาเฉย
มึงอย่าหาดิแต่มึงสงสัยนะ
ๆอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเบสฟาร์มดิสัตว์มึงจะเวฟคีฟล่างทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ย เข้าบูละ
ป่า offlane ไอ้เหี้ย
เออ
ป่า offlane
ไอ้สัตว์ ยืนเลนมากกว่าอยู่ในป่าแต่
เอา เปล่าเลนนี้ เหี้ย กูเห็นนะคีบล่างเขามาไม่ได้ไอเบสป่ามีว่างนะไอเบสไม่เข้าไอเบสเข้าคีบล่าง กูหมดอีก
ไอสัตว์ไม่ตายสักตัว
มาดิสัตว์มาดิมาดิฮัลโหลฮัลโหลให้สองอย่าฟ้องแม่เอามาดิมาดิเหมือนกูเจ็บอะเจ็บว่ะเน่ช่วยด้วย
เอาดิสวดดิ เจ็บดิกูไม่เหลืออะไรแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยหนีกูเฉยเลย
ไอ้เหี้ยนี่ชอบ ulti หนีนะไอ้สัตว์กูไม่เห็น ulti บวกก็ทิ้ง
ป่วยลูกตุ๊ดนะไอ้เหี้ย
เออฮะตุ้ยฮะ
เออ ดูดูดู
มึงไปเอาฉี่ออกมาก่อนไอสัตว์ โอ้โห อย่างบู
ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายวะสวยเพื่อนกูตายแล้ว
กูไม่กูไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตายแล้วเนี่ยไม่เป็นไร <laughs> ถอยเถอะ
เออ
เชื่อกู
กูต้องการเงินแป๊บนึง ฟาร์มก่อน
ใครต้องการเงินมึงเข้าป่าได้เลยป่าเราไม่เอา
เฮียตีคลิปช้าเอาเอาคลิปเล่นดีกว่า
คิวคิวเงินดิ่งเข้าป่าเชื่อกู คลิปเด่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เบสจอง
มาบนเลยดิ
เดินเดิน
บันไดแล้ววะ
เอาเอานี่เอาเอาสปีดกูกำลังมี
หนีอยู่กูหนีอยู่เอาดิ
น่างงงงงงเป็นไก่ตาแตกดิมาหลอดไอ้สัตว์นี่นะไอ้เบสมึงก็ไปตามเลนดีเฮียมึงจะมาลัดคิวกูทำเฮียเนี่ย นั่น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  มาดิเฮีย
จะกัดขึ้นบน
เบสไอ้เบสมึงก็ใจร้อนเกินไอ้เฮีย
ไอสัตว์กูโดน damage ป้อมไปห้าสามเปอร์เซ็นต์ไอสัตว์เมื่อกี้
เอาตายกันหมดแล้วเหรอ
ออมไอออมมันหมดแล้วเออมันหมดแล้วมันหมดแล้วมึงจะกลัวทำเหี้ยอะไรล่ะเออ
หมดแล้วพ่อมึง
โจ๊กเกอร์กดเกิดไอสัตว์ใครไปรู้เออ
ไอสัตว์โดน เอ้ยโหอย่างอย่างอย่างเก่าอะช็อตนี้
เออ เออสเต็ปตัวเองก็มีกลัวเหี้ยอะไร ลืมออกตัดเลือดให้ออมเลยเดี๋ยวแม่งด่ากูอีก ออมออกตัดเลือดนะมึงอะ
มาตัดหัวพ่อมึง
โอ้โห
เออดูดิดูดิจานดูเขาพูดผมสิครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 กูมาแล้วจ้าเอางงเป็นไก่ตาแตก
เอาเพนได้ มาดิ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  โอ้ไอสัตว์ได้เลย
ไอมาโนดมาวะไอมาโนดมาวะ เฮ้ยเบสมึงมึงฟาร์มก่อนก็ได้มึงจะไปบวกกับเขาทำเหี้ยอะไรทั้งหนาเนี่ยไอ้สัตว์กูหมดทุกอย่างแล้วเบสไอ้เหี้ย
ไอสัตว์คือบูเหี้ย ไอ้เวทบัว
เบสเอ้ยเบสเอ้ยบูเมียเบส เอาขอโทษกูได้เฉยเลย
มาเล่นเล่นมุมนี้
นั่นนั่นนั่น เฮ้ยมาหลอดไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยเลย สัตว์โดนขัดจังหวะแรก
นั่นน่ะ น่ะมาหลอดเจ็บอ่ะกูบอกเลยมาดิเหี้ยเหมือนกูเหมือนกูกลัวมึงอะเหมือนกูกลัวมึงอะอีเพนอีดอกเหี้ย
เหี้ยเพนมา โดนใบคืน
กลัวมึงอะ ถ้าเจอกูจุกไปดิเหี้ย
เหี้ยสกัดนะ
น่ากูเวฟได้เรื่อยกูเวฟได้เรื่อยอุ้ยโหบอลกี่โคตรแรงเลยเหี้ยพ่องต้องไงนี่สัตว์กูไปแล้ว
ปาบ
ออมกูไปแล้วอยู่ไม่ไล่
ไล่ดีไล่ดีไล่ดี กูลุกกูลุกเข้ามาให้เออ
เบสเบสเดี๋ยวกูเคลียร์คีบล่างมึงไปฟาร์ม แล้วเอามังกร
อืมปิดได้วะเนี่ย โอ้โหไอสัตว์ฟิก
ทั้งฟิกทั้งพุ่งเลยว่ามันไกลอย่าง
น่าจะนะ จ่ายทั้งคู่
นี่ดังนี่ดังนี่
ย้ำเพนย้ำเพน
ดังนี่ อันนั้นนั่นนั่นกูอยู่ตรงเงามึงไอ้เพนไอ้ฟัดกูเห็นกูเห็นกูเห็นมามา
โอ้โหมึง
ข้างหน้างงงงไอ้ตัดงงดิเหี้ย
แป๊บนึงพอนะ บูไม่ต้องเล่น ไอ้กูรวบได้สัตว์มันตายเลย
อ้าวบูไม่ต้องเด็ ห่วงคีบเหรอไอ้สัตว์ เด็กว่าห่วงคีบ นี่โจ๊กเกอร์
เฮ้ยแม่งไอ้ที่นี่มันดันสองรอบแล้ว ปิดสกัดได้ปะ ทีนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ฮัลโหล เอ๊ะเราลึกไปแล้ววะ
นี่เนี่ยไล่มัน
เฮ้ย
มาดิ
ไอเบสมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์แล้วอะ
อยู่ด้วยกันได้นะพวกมึงเนี่ย
คือไปคือไปไล่แกงใช่ปะ ไม่สน
ไล่
ไล่
เหี้ยเลย
เอาป้อมไอ้เหี้ย
ไล่ดันไล่ดันไล่ดันนี่
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่เลย
ไอ้เบสกูว่ามึงตั้งสมาคมได้ด้วยไอ้เหี้ย
ผมนิยมดันป้อมเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปเลยกูยกให้มึง
กูได้ละ โอ้เฮียกูตายวะ เห็นไหม
ออมรอยเหี้ยหนีดิ
ตายไปห้าตัวละ
หนีดิโจ๊กเกอร์ได้
เฮ้ยยก
เอาดิสวัสดีเลย
ได้ทะลึ่ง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 อันนั้นนั่นนั่น
โอ้ยบานเลยวะ ไล่ดิไล่
เอ้าไอออมมันติดพิษกูตายวะ
ได้หมดอ่ะ ได้หมดได้หมด
ไอ้เหี้ยกู กูหมดก๊อกไว้ตุ้ย
นี่หมดกอกเหี้ยได้อีกตัวหนึ่งออม
โอ้
ออม
ตายห่า
เอ้ยเหี้ย
เบสขึ้นมา เบสเบสมันเข้า
กูมากูมา
เบสเบสต่อเบสต่อเลย
ตามตาม
เด็บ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 ล่างก่อนเพื่อนเด็บล่างก่อนเด็บล่างก่อนเพื่อนเด็
เอ้ย
ดีแลกดีแลก
บล่างก่อนเดี๋ยวเคลียร์กลางให้
ตายไส้สัตว์
โอ้ยเฮียชิบหายเพน
โอ้
เล่นได้เนี่ยมันหมดแล้วอ่ะ โอ้โหเฮียเพียบเลยเฮ้ยกูถอยละ
วิกเตอร์ไม่ทำงั้นน่ะ
มาดีสัตว์มาดีสัตว์หนีดิรออะไรอะ
สวยอยู่สวยอยู่ ใต้กลาง
เตอร์โดนสกัดต่อยอะ
เออ แม่งกูจะไปขึ้นไป เล่นบนอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
ยอมยอม กดสปีดมาแล้วเพื่อน ขอร้องใครเนาะไอ้ออมไอ้ออมออม
กู
เฮ้ยกูดักมาหลอกไว้ เล่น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 
เจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
ไอ้กูรอบสองกูรอบสอง
กูรวบสองแต่สกัดมาดิเพื่อน
ไม่ไม่ได้หรอวะ
ไอ้เหี้ยรำคาญดิแลกว่ะ
ถ้าว่ากูได้เป้ามาเล่นยากใช่ไหม
ตัวเล็กไอ้เคีย
ทำดีกว่าวะถ้าทำ
มาไอสัตว์กูได้เว้ยแบบ
เลสมันเมื่อกี้เลสใครตัดไปวะ
อ่าสกัดไอออม
กู
มังกรเนี่ยของคู่กายมึงเลยของคู่กายกับการดันป้อมมึงเลยเนี่ย เอ็ดกูมาเล่นได้
กูต้องเอากลางก่อนวะ
เราเราเราดันกลางเราดัน
เออเออ
กลางฟรีกลางฟรี
มึงดัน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 ไปมึงดัน
แล้วเราเราเราเล่นมุมนี้ได้
โอ้โหไอสัตว์หน้า
เราทำเนี่ย
กูเอามังกรก่อน
หีพ่อบอย
ไป
เออเออ
เราเราต้องเคลียร์ wave ก่อนนะเคลียร์ wave บน
สกัดนี่ดันจังเลยเหี้ย
มึงมึงมึงไปคุยกับสกัดไป กูรู้มึงสายดันอยู่แล้วมึงไปคุยกับสกัดไปแล้วให้ลิกเตอร์มาออไป อืมจ็อกเกอร์มึงห้าวอย่างไรไอสัตว์
ไหนวะ
สกัดจะไปเคลียร์มังกร
เนี่ยจะแล้วจะแล้วเนี่ยอยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่พุ่มแมว มันไม่รู้ว่าเรารู้เว้ย เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นมาเราก่อนเล่นมาเราก่อน เฮ้ยรวบสามรวบสาม
เพนเพนเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยวะ
ไอเบสไปแล้วไอเบสเอ็นแล้วไอเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไล่มันไล่จี้ตูดกูมาละ
ไอเบสเอ็นแล้วไอสัตว์
ยื้อไว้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 
เบสเบสเบสเอ็นเบสกูกูกูสโลไอ้เหี้ยนี่ให้อยู่สกัด
ไอ้เหี้ยโจโจมันกลับไปแล้ววะ
ไอเบสเอ็นแล้วไอเหี้ย
ตีละ เอ็นแล้วไอ้เหี้ยจบ
เบสเอ็นเลยเออ ดีนะมึงยื้อ